สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้พามาเบิ่งต้นไม้ ต้นอิหยังก็บ่รู้ หัวแต่เคยเห็นครั้งแรกคือกันพี่น้อง แปลกสำหรับผมครับ ผมเคยเห็นครั้งแรก เบิ่งเอาพี่น้อง ต้นอิหยังนี่ ผู้ใดฮู้บอกแหน่เด้อนี่ พู้น มีแต่หน่วยเต็มต้นอาญะอยู่ พู้น นี่ จักแม่นต้นอิหยังพี่น้อง หัวแต่เคยเห็นคือกันครับ เป็นหลายอีหลีเลย หน่วยเป็นรอบต้นเลยพี่น้อง นี่ อันนี้แฮ่งพวงใหญ่ ปื๊ด พู้น พวงใหญ่หลาย นี่ เบิ่งฝั่งนี้ขึ้นไปอีกพี่น้อง พู้น เต็มต้นอยู่ ผู้ใดรู้บอกแหน่เด้อ นี่ต้นอิหยัง ผมเคยเห็นครั้งแรก บ่รู้ว่าต้นอิหยังเนาะ มันคือเป็นหน่วยหลายแท้ซั่นเด้ มันคือเป็นหน่วยหลายแท้ นี่ เบิ่งขึ้นไปทางนี้อีกพี่น้อง พู้น แต่ทางปลายบ่มีนะครับ มีฮอดเคิ่งต้นนี่ หน่วยมันน่ะ น้อยลงมาจั่งซี้ ถ้ากินได้คงสิบ่เหลือดอกเนาะพี่น้องเนาะ เหี่ยลงข้างล่างก็มีพู้น ผู้ใดรู้ก็บอกแหน่เด้อว่าต้นอิหยัง ผู้ใดรู้บอกแหน่เด้อครับ ว่าต้นอิหยังนี่ เอาไว้พ้อกันใหม่พี่น้อง คลิปนี้ส่ำนี้ล่ะครับ